วันนี้เรามา ทำข่าวกันบริเวณท่าน้ำเกียกกายนะครับหลังจากที่เมื่อเช้า เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้รับแจ้งว่าน้ำทะเล หนุนขึ้นสูงแล้วก็น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยขึ้นระดับสูงสุดนะครับ ซึ่งผมเองก็ในช่วงน้ำขึ้นนั้นก็ไม่ได้เดินทางมาที่ที่จะทำการถ่ายทำนะครับเพราะว่าเป็นโรคกลัวน้ำไอ้ที่โรคกลัวน้ำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เป็นโรค โดนน้ำไม่ได้โดนน้ำแล้วก็ ไอบ้างหวัดบ้างครับ เราไปดูจากสภาพในช่วงเวลานี้ ใกล้จะ สิบสองนาฬิกาใกล้จะเที่ยงครับก็สายมากแล้วน้ำลดลงแล้วครับ แต่ว่าระดับน้ำก็ยังไม่คงที่นะครับยังคงทวีความสูง ขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากได้รับทราบข่าวจาก ทางจังหวัดเชียงใหม่ว่าเมื่อคืนก็ฝนตกหนัก ตลอดทั้งคืน ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าวัด แก้วฟ้าจุฬามณีเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ท่าเรือเกียกกายแล้วก็เข้าไปดูภาพกันใกล้ๆบริเวณท่าน้ำท่าเรือเกียกกายนะครับในช่วงเวลานี้ใกล้จะ สิบสองนาฬิกา ที่เราได้เห็นภาพนะครับเนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้มาช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อเช้านี้จากการรายงานสภาพของระดับน้ำที่ขึ้นสูงจากกรมอุตุนิยมวิทยากรมอุทกศาสตร์นะครับแต่เราจะสามารถที่จะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้เป็นน้ำน้ำลงแล้วนะครับน้ำลงทราบจะลงสนิทหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเข้าไปดูจะมองเห็นภาพกระเพื่อมเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้านู้นก็เป็นโป๊ะเรือของท่าเรือเกียกกายนั่นเอง บริเวณท้องน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่าเรือเกียกกาย อาคารที่เห็นอยู่นี่เป็นบริเวณของท่าเรือที่ พี่น้องประชาชนจะเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะโดยสารทางเรือต่อไปนะครับ ด้านหน้านั้นเห็นมีการกระเพื่อมเคลื่อนไหวอยู่นั่นก็คือโป๊ะเรือนั่นเอง จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับในระดับน้ำตอนนี้จากที่เราได้ ลอง มาดูเมื่อตอนค่ำของคืนวันก่อนนะครับบริเวณ พื้นล่างของอาคารที่อยู่ริมน้ำก็ยัง มีปริมาณน้ำที่สูงขึ้นสามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าน้ำนั้น ได้เพิ่ม ลดระดับลงในเวลานี้นะครับแต่อย่างไรก็ดี ถึงแม้ว่าจะลดระดับอย่างไรก็ตามนะครับ ระยะของการที่จะ เพิ่มขึ้นเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับจากขอบของพื้นปูนบริเวณพื้นของ ท่าเรือเนี่ย ก็ยัง อยู่ในระดับที่ใกล้เคียง หลังจากที่น้ำจะต้องขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มองมองเห็นนี่ก็คือเขื่อนกั้นบริเวณริมน้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งทอดยาวไปอยู่ถึง หลายกิโลเมตรต่อเนื่องกันตลอดทีเดียวครับเราจะมาดูภาพของโป๊ะท่าเรือเกียรติกาย กันอีกสักภาพหนึ่งนะครับเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นโป๊ะเรือต่างๆเนี่ยที่จะทอด ระดับสะพานที่ลงไปยังโป๊ะเรือจะต้องลดระดับต่ำลงนะครับซึ่งในขณะนี้น้ำลงอยู่นะครับน้ำยังลงอยู่นะครับ น้ำยังไหลลงยังไหลเชี่ยวกรากมองดูบริเวณน้ำนะครับ มองเห็นพพี่น้องประชาชนที่ก็ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เข้ามา ได้ปลากันเยอะแยะเลยครับตกปลากัน ครับมันมองเห็นน้ำที่ไหลผ่านของเสาตอม่อเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเชี่ยวทีเดียวครับเขามองเห็นสะพานที่จะเดิน ลงไปยังโป๊ะเรือนะครับก็ ทีนี้ไม่ได้เดินลงนะครับค่อนข้างที่จะเดินขึ้น ก็มองเห็นของตอม่อเนี่ยนะครับซึ่งโป๊ะเรือนั่นก็จะขึ้นไปถึงสูงสุดแล้วก็ยังคาดเดาไม่ถูกนะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นสภาพเดี๋ยวต้องเรียนสอบถามพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของท่าเรือเนี่ยนะครับว่า เมื่อเวลาถ้าเกิดขึ้นไปยันสูงสุดแล้วโป๊ะเรือจะจมลงหรือเปล่าครับ เนาะครับนะเออ ก็ต้องคอยสังเกตดูเพราะว่าเนี่ยขนาดนะระดับน้ำลงเนี่ย ในระดับขอบที่จะต้องไปยันตอม่อขึ้นสูงสุดเนี่ย ก็คงจะไม่เหลือแล้วนะครับที่ว่าเวลาน้ำขึ้น ในช่วงตอนต่อไปนั่นเอง แหมช็อตเด็ดเมื่อสักครู่นี้นะครับบังเอิญผมลืมกดชัตเตอร์ไป นะครับก็ได้รับการเล่าขานมาจากพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของโป๊ะเรือเนี่ยนะครับก็แจ้งว่าในบริเวณตอม่อนั่นเองนะครับเมื่อจะเห็น ว่าขึ้นสูงสุดนั้นก็ไปไปยันพอดีจริงๆแล้วก็ยันพอดีนะครับแต่ว่าก็คงจะกดทับ เพื่อที่จะไม่ให้โป๊ะลอยขึ้นไปนะครับแต่ว่าที่โป๊ะนั่นเองนะครับบริเวณด้านล่างจะเห็นมองเห็นขีดสีดำนะครับอันนั้นคือบริเวณที่กดทับแล้ว สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ถึงบริเวณนั้นนะครับที่จะทำให้โป๊ะ ยังคงอยู่ได้นะครับ เราได้ทราบข่าวว่าโป๊ะเรือ หลายแห่งนะครับไม่สามารถที่จะทนระดับแรงกดของน้ำได้หลายแห่งก็ล่มลงเหมือนกันครับ ก็หวังว่าท่าเรือแห่งนี้คงได้รับใช้พี่น้องประชาชนไม่ให้ได้รับอันตรายเกิดขึ้นในช่วงเวลาวิกฤต ในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูถ่ายบริเวณที่เราจะสามารถที่จะสังเกตเข้ามาในระยะไกลของท่าเรือเกียรติกายที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ อีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งนะครับ